สวัสดีค่ะ เรามาทำกุ้งอบวุ้นเส้นที่ง่ายที่สุดในโลกนะคะ ส่วนผสมก็จะมีกุ้ง หมูติดมัน ผักต้องโอ ขิง น้ำปรุงนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นค่ะ แช่น้ำค่ะ วุ้นเส้นเราจะแช่น้ำก่อนนะคะ เพื่อจะง่าย เครื่องปรุงก็จะมีรสดี น้ำตาลทรายสัก 2-3 ช้อนนะคะ แล้วก็น้ำมันหอย ใส่พอประมาณค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวสูตร1นะคะ แล้วก็ตัวซีอิ๊วดำค่ะ แล้วน้ำเปล่าค่ะ แค่นี้ค่ะง่ายๆ แล้วก็คนๆๆค่ะ คนให้ละลายทั่วกันนะคะ ก็เราก็ใส่พริกไทยไปสักหน่อยนึง แต่จริงๆแล้วพริกไทยเราก็จะมีการทำตำอยู่ในกระเทียมเจียวพริกไทยแล้วก็รากผักชีนะคะ ตำแล้วก็มาเจียวค่ะ เราก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ ใส่หมูแล้วลำดับถัดไปก็จะเป็นขิงนะคะ แล้วก็กุ้ง เดี๋ยวให้หมูสุกก่อนค่ะ ค่ะ ถัดไปขิงกับกุ้งตามลงไปเลยค่ะ ตามด้วยวุ้นเส้นเลยค่ะ แล้วก็เตรียมเอาน้ำปรุงราดได้เลยค่ะ น้ำปรุงนี่เราก็ทยอยราดไปนะคะ ดูว่ามันดำมันเข้มไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถจะเติมน้ำได้นะคะ แล้วเราก็สามารถชิมรสได้ค่ะ นี่ค่ะน้ำปรุงใส่ไปค่ะ เติมเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งค่ะ ถ้ามันดำไปเราก็เติมน้ำเปล่าไปได้นะคะ แล้วก็ชิมรสเอาค่ะ ขาดหวานเพิ่มหวานได้ค่ะ แล้วก็เอาฝาปิดนะคะ ฝาปิดไว้จนกว่าน้ำมันจะแห้ง พอน้ำมันเริ่มแห้งๆงวดๆแล้วเราก็กลับนิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆแห้งไปนะคะ พอกลับด้านแล้วก็ปิดฝาค่ะ พอน้ำแห้งเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันใช้ได้ ง่ายนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อย ง่ายมากเลย ไปทำกินที่บ้านได้นะคะ อร่อยค่ะสูตรนี้ขอบอก อร่อยเลย อร่อยแบบงงอ่ะ <laughs> ลองไปทำกันดูค่ะ นี่ อาจจะเหมือนผัดหน่อยนะคะ แต่จริงๆแล้วรสชาติมันคือกุ้งอบวุ้นเส้นดีๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูไหมคะ น่ากินไหมคะ ไปลองทำดูกันนะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ